ได้ครับ
น้องเขาเล่นได้อยู่นะ
ฮะ
ไม่โหดมาก
อันนี้สมาชิกนะครับ พิชาติ
สวัสดีครับ
กำลังทำอะไรอยู่ครับพี่
เติมลมครับผมไม่ได้ปั่นมาเดือนหนึ่งขาก็อ่อน
ไม่ปั่นมาเดือนหนึ่งลมไม่มีแล้ว
เอวก็อ่อน
ต้องไปซ้อม ซอยหน่อยครับเอว
ซ้อมประจำอยู่แล้วก็ซ้อมได้วงสวิง
ซ้อมเอว
ไม่ไหวไม่ไหว
กี่หลุมครับพี่เวลาไปได้ทีนึง
อันนี้ของใครเนี่ย
ออกหลุม19อย่างเดียว
ไอ้ดำสีดำนี่สวย ของใครเนี่ย
สองบัตร
อ๋อ มา สวยสวย
สารวัตรนี่คือ เป็นสถานที่เหรอครับ
เป็น โอ้สวยว่ะ
สวยสวยสวย
ของจริงยังสวย
เจสันของไอ้คือบ่มี
ไอ้บัวซังก็
โอ้ยเจสันสั่งให้นะ
เอาคู่ไหน
เบอร์
3 4
นี่คู่นี้ก็สวยพี่
ไอ้นี่ใส่ไม่ได้รวม
ไม่ใช่หมายถึงว่าเบอร์อื่นไงแต่ว่ารุ่นนี้
หมายถึงว่ารุ่นนี้
รุ่นนี้แต่เบอร์อื่น
70 เหรียญ
ตัวใดบาท
คูณ3
3,000
36
36ค่าส่งอีกประมาณ1,200
5,000ไป
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ประมาณ 3,000 นะ
คู่นั้นนะแพงแพงเอาไปเทนนะแพง
เมกาทาวเวอร์ ตรงช่วงนี้ เราเริ่มออกสตาร์ทกันมา พักหนึ่งละ สองข้างทางจะเต็มไปด้วยสุสาน นะครับ เป็นที่ที่ เงียบสงบ เรากำลังจะไปที่ ตีนเขาฉลาก ไปขึ้นทางดำแล้วก็จะดิ่งลงทางดินนะครับ นี่เพื่อนๆนำหน้าเราไปหมด ปั่นตาม รอบหัวใจตัวเองก็พอ127ไม่รีบ ต้นก้ามปูใหญ่มาก แลนด์มาร์คอีกอย่างหนึ่งของที่นี่นะ ซ้ายมือของเราคือ เขาฉลาก ให้ดูวิว สวยมาก ถ้ามาตอน รุ่งสางก็จะมีหมอกลง ในวันฝนตกแบบนี้นะครับ ปกคลุม ทั้งถนน โอเค ถึงแล้วนะครับ ทางลงตรงเนินนี้ก็คือ เป็นจุดบ่งชี้อย่างหนึ่งว่าเรามาถึงละ ไหลลงไปสุดเนินก็ ถึงตีนเขาฉลากพอดี หอมไก่ย่างด้วย สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เขาฉลากวันหยุด คนเยอะมาก โรบิน อ๋อ โค้งแรก ก็เหนื่อยแล้ว
วันนี้แก๊งเขียวมากี่คนเนี่ย
โอ้ นี่แค่โค้งแรกเอง เหนื่อยจัง
เนี่ยมันจะ พี่ชาติวิเคราะห์ให้หน่อย
เอาเลยครับพี่
ต้องมีจักรยานไว้ออกกำลังกายเพราะต้องฟิตไงถ้าไม่มีกำลังกายออกกำลังกายเนี่ยไม่มีฟิตเอาไม่ได้
ฮะ
ไม่มีตังค์เลี้ยงจะขายจักรยานไปเลี้ยงดีไหม
<laughs>
ผมก็ได้พี่แล้ว อยากให้พี่ปั่น
จักรยานมันขี่ได้เรื่อยๆครับพี่ เด็กมันขี่ได้ขี่แล้วหมดไป
อะไรก็ขี่เรื่อยๆนะ
น้อง20อ่ะ
มาเอา10,000ผมไหม
อาจารย์ต้นดันดัน ดัน
อย่าดันเยอะเมื่อวานเตะบอลมา
ซอยซอยซอย
เอาที่ผมไปเลี้ยงน้องเขาที่2
เมื่อวานพี่ต้นลง
เดือนก่อนก็ได้
3-4 quarter เลยนะเมื่อวานเนี่ย
เหรอ
ใช่
นี่กองหน้าเหรอเนี่ยสุดยอดเลย
รีบเตะรีบยก
เดี๋ยวไม่มีเวลาพักผ่อนนะ
ใช่ครับ เตะเสร็จนู่นเลยนะตู้เย็นอ่ะตู้แช่อ่ะ
ไอ เตะเสร็จเนี่ย เตะเสร็จเนี่ย 3 ทุ่มใช่ไหมส่วนไอ้ยกเนี่ยตี 2
อาจารย์ที่มาขาวไปด้วยนะ
ไม่ได้ไปครับ ชวนเขาไปอยู่เขาบอกไม่ว่าง
มีฝรั่งคนหนึ่ง แกสวนกับผมตอนช่วงขาเข้า
ว่าจะว่าไง
แล้วผมปั่นเสร็จอะปั่นจบอะเกือบสองชั่วโมงประมาณ2 ชั่วโมง ออกมาเจอแก ยังไม่กลับ <laughs> นั่งอยู่ที่เขาไม้แก้ว
อากาศดีป่ะมันฝนตกไง
ไม่แกเหมือนแกเป็นตะคริวแล้วก็ overtraining แบบคืออาเจียนอะ
อ๋อ
เอากำลังกายจัดจนอ้วกอะพี่ แกบอกว่าแกนั่งอยู่ตรงนี้มา2 ชั่วโมงยังไปไหนไม่ได้เลย <laughs> เหงื่อออกตลอดเวลา
ฝรั่งชอบไปเขาไม่แก้วกัน
ใกล้เขาไงเขาอยู่จอมเทียนพี่
เออจอมเทียนเออ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยเหนื่อยอีกแล้ว ของจริง ด้วยแรงขาล้วนๆไม่มีแรงใจอะไรทั้งสิ้น
ไม่ไหว หมดแรงสบายดี
พี่ต้นมาประจำเหรอ
ฮะ
มาประจำเหรอ
เสาร์อาทิตย์ครับ ก็ไม่ไหวก็เปลี่ยนแล้ว
เดี๋ยวถ่าย GoPro ให้อีกอันหนึ่งอึ่ง มา GoPro footage
ไหนใครปั่น เดี๋ยวแป๊บนึงทำเอฟเฟกต์ให้ก่อน เอาเอฟเฟกต์ก่อน
ได้ดูป่ะ
มา ฮะ
รองเท้าเลอะ
เอฟเฟกต์มาเอฟเฟกต์นะ
อย่าลง
มีเอฟเฟกต์ด้วย เออ มีเอฟเฟกต์ด้วยวันนี้ ชนแม่งค่อยจอด
KOM
ก็เลยคว่ำไง ตีลังกาเลย
KOM
ไปดีกว่า
อ้าว
เติมน้ำดีกว่า
เปิดทางกันหน่อยครับ
โอเคครับขอโทษครับ
เฮ้ยไม่โซ่
อ๋อ
คนโหดอ่ะขึ้นคนแรกด้วย
จักรยานลงขอทางหน่อยครับ
พี่ก้องไปก่อนพี่ผมถ่ายพี่
หลายคันครับผมจักรยานลง
ไม่รู้จะถ่ายทันหรือเปล่านะ รอด้วยนะ โอ้โหแว่นใสดีมากเลย หลายคันครับบอกยาก เหมือนยางหลังแข็งไปไงไม่รู้อ่ะ เทคนิค ปรับโช้คแข็งนิดนึง แล้วดันไป ดันไป สุดละ ผิดลาย
เดี๋ยวพี่ตามมา
เป็นไรพี่ยางแตกเหรอ
เหยียบหิน
ไปเลยไปเลยผมตามมาอยู่ พี่ก้อง DNF พี่ก้องฮิตล็อก ชนหิน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่หลุดนอกเส้นทาง ไปเจออีกที จุดชมวิว ปะ
จักรยานขอทางหน่อยขอทางหน่อย
มา
อ๋อนี่ฮอปข้ามฮอปข้ามฮอปข้าม
อ๋อนี่ ฮอปหน่อยเร็ว
ฮอปข้ามแล้ว
อึ๊บเออ เออ โอ้
บาย จักรยานจักรยาน
โอ้โอ้ เกือบแล้ว ตะโกนกันลั่นป่า โอ้ ล้ม
บ้าบ้าบ้า
ไปเลยไปเลยไปเลย เยี่ยมไปเลย โอ้ โอ้ มีช็อตพระเอกแล้ว ตากล้องนี่แหละ
ล่วงเหรอ ล่วงไหนนี่
ตามหลังพี่ก้อง หักแฮนด์ได้แล้ว กำลังจะสะบัดตูดไป
เรียบร้อยสไลด์หน้า
ล้อหน้าสไลด์
หน้าพับ
ไปเลย เรียบร้อย